สวัสดีค่ะนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันค่ะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองนะคะ เรามาดูกันนะคะ การอ่านบทร้อยแก้วและบทร้อยกรอง ของนักเรียนนะคะ หลักภาษาหน้าที่ 17 นะลูก หน้าที่ 17 ในหลักภาษานะคะ น้องเอาหนังสือหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูการอ่านบทร้อยแก้วกันก่อนนะคะ การอ่านบทร้อยแก้วนะคะ มีลักษณะการอ่าน ดังนี้ นะคะ ลักษณะในหนังสือของน้องหน้า 17 นะคะ ข้อ 1 เห็นไหมคะ ข้อ 1 ตรงนี้นะคะ อ่านให้น่าฟัง โดยต้องทำความเข้าใจความหมายของคำถ้อยคำนะคะ สำนวนที่อ่าน และความคิดความสำคัญ ของเรื่องนะคะ ของเรื่องที่อ่าน แล้วเว้นวรรคการอ่านให้ถูกต้องนะคะ อย่างในข้อ 1 ตามเรื่องราวใช้น้ำเสียงอย่างน่าฟัง และเน้นถ้อยคำ อย่างเหมาะสมนะคะ กับเรื่องราว เน้นข้อความให้เหมาะสมนะคะ อ่านน้ำเสียงนะคะ ชัดเจนน่าฟังนะคะ นั่นคือการอ่านบทร้อยแก้วข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ก็บอกว่าอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ ถูกต้องตามความนิยม หากไม่แน่ใจก็คือควรจะตรวจตามพจนานุกรมเห็นไหมคะ ครูให้นักเรียนตรวจหาคำอ่านคำเสมอเลย พจนานุกรมนะคะสำคัญ เรานอกจากถ้าเราอ่านไม่ได้แล้ว อ่านไม่แน่ใจนะคะ เราก็หาจาก ศึกษาจากพจนานุกรมได้นะคะ ที่เราเรียนกันที่โรงเรียนที่ครูให้หาประจำนี่นะคะ เอาต่อไปนะคะ อ่านให้ชัดเจนเนี่ยข้อ 3 เนี่ยเห็นไหมคะ ได้แก่ อ่านออกเสียงพยัญชนะ สระนะคะ และวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง ว่าวรรณยุกต์เนี่ยเสียงอะไรนะคะ เสียงอะไรอ่านให้ชัดเจน ถ้าเราอ่านผิดอ่านเพี้ยน ความหมายก็ผิดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ การอ่านร้อยแก้ว ต่อไปเขาบอกว่าข้อ 4 อ่านให้มีจังหวะ อ่านให้มีจังหวะนะคะ คำว่ามีจังหวะแบบไหนก็คือการแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ อาจจะทำเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายทับเนี่ยคั่นไว้นะคะคั่นไว้ระหว่างที่เราอ่านนั่นแหละข้อความที่อ่านคั่นไว้ว่าเว้นวรรคตรงไหนอย่างไรเราก็คั่นไว้ นะคะ พอเราเว้นวรรคเราก็คั่นไว้ด้วยเครื่องหมายทับนี้ได้นะคะต่อไปบอกว่าอ่านให้คล่องแคล่วต่อเนื่องกันอ่านให้ต่อเนื่องกันนะคะไม่อ่านตะกุกตะกักไม่อ่านติดขัดนะคะ โดยที่เราน่ะต้องฝึกอ่านอยู่เสมอนะคะเห็นไหมคะการอ่านร้อยแก้วมีทั้งหมด5ข้อนะคะ5ข้อในความเหมาะสมในการอ่านที่ถูกต้องที่เขานำมาให้เราเรียนนะคะ อ่านให้น่าฟังอ่านให้ถูกต้องนะคะถ้อยคำสำนวนเอ่ยให้ถูกต้องแล้วก็อ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีอักขระวิธีก็คือ ตามเสียงนั้นตามพยัญชนะตามวรรณยุกต์ตามตัวสะกดอะไรอ่านให้ถูกต้องนะคะตามหลักภาษาไทย ต่อไปก็คืออ่านให้ชัดเจนก็คือออกเสียงนะคะออกเสียงให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็น พยัญชนะสระหรือวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็อ่านให้มีจังหวะในการแบ่งวรรคตอนให้ถูกนะคะ หรือไม่ก็ทำเครื่องหมาย คั่นไว้ระหว่างวรรคที่เราอ่านเวลาเราเว้นวรรคนะคะ ต่อไปก็คืออ่านให้ต่อเนื่องกันนั่นเองนะคะอ่านคล่องและอ่านให้ต่อเนื่อง นั่นคือการอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วร้อยแก้วก็คือความเรียงนะคะความเรียงที่เราอ่านปกตินี่นะคะ ต่อไปอย่างที่สองนะคะเปิดหนังสือต่อไปเลยลูกนะคะ ก็คือการอ่านบทร้อยกรองนะคะบทร้อยแก้วแล้วก็คือการอ่านบทร้อยกรองเห็นไหมคะมีข้อสอบก็ว่าการอ่านบทร้อยกรองมาดูวิธีการอ่านนะคะว่า การเขาบอกว่าการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยมีสองวิธีเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่านออกเสียงธรรมดาเห็นไหมวิธีที่หนึ่งก็คืออ่านออกเสียงธรรมดา นะคะ เหมือนกับว่าอ่านออกเสียงธรรมดาเนี่ยเป็นวิธีที่ว่าช่วยในการอ่านร้อยแก้วก็คือเพิ่มจังหวะวรรคตอนเน้นสัมผัสและเอื้อนเสียงธรรมดานี่แหละแต่เราเอื้อนเสียงนะคะแล้วก็เราเน้นสัมผัส เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะและอ่านเป็นทำนองเสนาะซึ่งการอ่านเป็นทำนองเสนาะ มาดูหลักการนะคะหลักการที่อ่านเป็นทำนองเสนาะ หมายความว่าการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยบทร้อยกรองก็คือทำนองเสนาะบทประพันธ์นะคะ ชื่อด้วยกันเขาเรียกว่าบทร้อยกรอง ทีนี้บทร้อยกรองเนี่ยอ่านได้สองแบบ อ่านก็คือแบบที่หนึ่งก็คือธรรมดาใช่ไหมคะธรรมดา ก็คือใช้วิธีอะไรอ่ะ เน้นเสียง เน้นสัมผัสนะคะเขาบอกว่า อ่านแบบเสียงธรรมดาแต่มีวิธีการเช่นเดียวกับร้อยแก้วนั่นแหละแต่ว่าของเราเพิ่มจังหวะวรรคตอนเพิ่มสัมผัสที่ครูบอกนั่นคืออ่านธรรมดาเพิ่ม สัมผัสนะคะวรรคตอนและสัมผัส มาดูอย่างที่สองแห่งบทร้อยกรองก็คืออ่านแบบทำนองเสนาะ อ่านธรรมดาแล้วก็ทีนี้อ่านทำนองเสนาะอ่านทำนองเสนาะบทร้อยกรองนั่นแหละค่ะอ่านเป็นบทร้อยกรองอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ อ่านเป็นทำนองเสนาะเขาบอกว่า อ่านอย่างไงลูกอ่านเป็นทำนองเสนาะซึ่งการอ่านเนี่ยเป็นทำนองมีลักษณะอีกมีลักษณะให้เราได้จดจำให้เราได้เรียนรู้อีกก็คือเขาบอกว่าแบ่งวรรคตอนตามจำนวนคำ นี่ไงลูกข้อหนึ่งเห็นไหมแบ่งวรรคตอนจำนวนคำของน้องอยู่หน้า18นะคะป.6 อยู่หน้า18ดูตามไปด้วยลูก แบ่งวรรคตอนจำนวนคำแต่ละวรรคของบทร้อยกรองแต่ละชนิดเห็นไหมคะแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากันอีก ไม่ว่าจะเป็นกลอนสุภาพจะเป็นกับยานี11เห็นไหมคำหรือวรรคจะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เท่ากันอีกเราก็อ่านแบ่งตามจังหวะตามวรรคตอนนั้นนะคะของกลอนบทนั้น ข้อ2นะคะ อ่านเน้นคำตรงสัมผัส อ่านเน้นคำให้ตรงสัมผัสนะคะบทกลอนเราต้องอ่านเน้นคำให้ตรงสัมผัสจึงจะไพเราะได้นะคะ ทีนี้มาดูหน้านี้ด้วย นอกจากเน้นคำแล้วก็บอกว่าอะไรอะลูกอันนี้ อ๋ออันนี้ตัวอย่างนะคะตัวอย่างบอกว่าเนี่ยอ่านเน้นคำด้วยแล้วก็บอกว่า อย่างเช่นนี่ก็มีตัวอย่างมาให้สีเขียวเห็นไหมในหนังสือของน้องหน้า19เห็นไหม จำเจียกเอ๋ยเคยชื่นระรื่นรส ต้องจำอดออมระอา ด้วยหวานหอม ถึงครองเตยเตยแตกใบแฉกงาม คิดถึงยามลูกรักมักเป็นเตย อ่านให้เข้าตามจังหวะของ วรรคของคำนะคะ จำเจียกเอ๋ย3คำใช่ไหมลูกเคยชื่น2คำ ระรื่นรส2คำหมายความว่า3 2 3ต้องจำอด ออมระอา ด้วยหนาหนาม ต้องจำอด3ออมระอา3ด้วยหนาหนาม3นะคะหมายความว่า3 3 3เห็นไหมการแบ่งจังหวะของวรรคการอ่านในลักษณะนี้ นะคะบทร้อยกรองก็บอกว่า ให้เน้นเสียงที่พิมพ์ตัวหนาเนี่ยแหละนะคะให้เน้นเสียงที่พิมพ์ตัวหนาระรื่นรส นะคะด้วยหนาหนาม ถึงคลองเตยเตยแตกใบแฉกงาม เห็นไหมคะเน้นตัวหนา คิดถึงยามผูกรักมักเป็นเตย ขอให้เน้นตัวหนาเห็นไหมคะมีลักษณะในการอ่านของร้อยกรองนั่นแหละ นะคะ มีลักษณะของการอ่าน ร้อยกรองในการเน้นคำเอาต่อไปนะคะในหนังสือของน้องก็มีนะคะดูข้อ3ก่อน อ่านเอื้อสัมผัส อ่านเอื้อสัมผัสในเพื่อเพิ่มความไพเราะขึ้น เอื้อสัมผัสใน เมื่อผู้เฒ่าเคารพ อกพิวัน ขอรองบาทบริรักษ์จนจักฉับ นะคะของสุนทรภู่ นะคะ คำว่า คำที่พิมพ์ตัวหนาคำว่าอภิวันนะคะอภิวาทขอโทษนะลูกอภิวาทนะคะเราต้องอ่านว่าอกภิวาท อภิวาทกับอภิวันเพราะว่าจะติดมาเพราะว่าเหมือนกับ การไหว้นะคะการนอบน้อม โสรปัญญาแหละครูจะติดว่า เคารพอกภิวันเห็นไหมอกภิวันและนี่อันนี้ อกภิวาทนะคะ ครูจะยกตัวอย่างส่วนมากจากอกภิวันที่เราไหว้ครูค่ะโสรพัญญะเห็นไหมคะ แต่คำที่เขาให้มาตรงนี้ไม่ใช่อกภิวันก็คืออกภิวาทนะคะความเคารพเหมือนกันนะคะ คำว่าอกอภิวาทเนี่ยเราต้องอ่านว่าอกภิวาทนะคะเพราะว่าสัมผัสในให้สัมผัสกันบทร้อยกรองเขาบอกว่าต้องเอื้อสัมผัสกันนะคะลักษณะแบบนี้ ต่อมาข้อ4นะคะ อ่านคำให้คล้องนะคะอ่านคำให้คล้องต้องสัมผัสกัน คำต้องสัมผัสกัน พระสุนทร สุดลึกล้นคณา เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะ พระสุนทรสึกลดล้นคณา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนด จิตมนุษย์นิสัยยากแท้อย่างถึง นี่ คนนานานะลูกคำนี้ เขาเขียนคะนานาเห็นไหมคะคอควายนอเดนแล้วก็นอหนูเราก็อ่านว่า คนนานาเพื่อให้สัมผัส พระสุนทรสุดลึกล้นคนนานาถ้าอ่านเป็นวรรคว่าเป็นบทร้อยแก้วถ้าเป็นแบบสัมผัสเป็นร้อยโครงคำนองสนอนะคะ เป็นโครง พระสุนทรสุดลึกล้นคนละนา สายดิ่งทิ้งโทษมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากามโดด จิตมนุษย์นิสัยยากแท้ยังถึง เสียงไม่ถึงนะคะเอาใหม่ดีกว่า มันเป็นโครงเดี๋ยวครูอ่านใหม่นะคะ อ่านแบบโครงดีกว่า พระสุนทรสุดลึกล้ำคนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมา อย่างได้ เขาสูงอาจวัดวาคำโดด จิตมนุษย์นิสัยยากแท้ยังถึง เราจะเปลี่ยนว่าจิตมนุษย์นิสัยยากแท้ยังถึง นะคะอ่านเป็นทำนองสนอคล้ายๆแบบนี้โครงอ่านยากนะคะเป็นโครงโลกนิตินี้อ่านยาก จิตมนุษย์นิสัยยากแท้ยังถึงเสียงไม่ถึงนะคะก็คือลักษณะโครง อันนี้อ่าน เพื่อผู้เฒ่าเคารพอภิวัต ขอรองบาทปริรักษ์จนจากสัตว์ ลักษณะทำนองสนอคล้ายๆ อันนี้กลอนสุภาพอ่านกลอนสุภาพ นะคะ เพื่อผู้เฒ่าเคารพอภิวัน ขอรองบาทบริรักษ์จนตักสัก คล้ายๆนะลูก อ่านให้รู้ว่านั่นคือทำนองสนอเป็นลักษณะแบบนั้นของบทร้อยกรองไม่ว่าอ่านโครงแต่ถ้าเป็นการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยกรองสุภาพเนี่ยกรองสุภาพเมื่อตะกี้ นะคะง่ายที่สุดแต่ถ้าไปโครงน้องจะไปเจออยู่ตอนมัธยมปลายเนาะถ้าไปเจอโครงมันยากนะลูกแต่ให้รู้ว่าลักษณะของการอ่านนะคะลักษณะของการอ่านบทร้อยกรองคือทำนองสนอเขาเรียกเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะอ่านทอดจังหวะไป ลักษณะแบบนั้นนะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะ เรามาดูคำในหน้า20นะคะ เรามาดูนะคะเมื่อตะกี้ ข้อ5ลูกข้อ5ข้อ5ข้อ5เมื่อตะกี้เขาบอกว่าอ่านให้ถูกต้อง นะคะ อ่านให้ถูกต้อง อ่านให้ถูกต้องตามทำนอง นะคะและจังหวะของคำประพันธ์ อ่านให้ถูกต้องสำหรับในคำประพันธ์นี่ตรงนี้นะคะข้อ5ข้อ6อยู่ตรงนี้แล้วก็มาดูในตอนสีฟ้าหน้า20ลูกนะคะ นี่ข้อ5ข้อ6นะคะต่อเลยแล้วก็มาดูหน้า20นะคะดู อ่านตรงไหนลูกนะคะ ดูกลอนสุภาพ ดูวิธีการอ่านกลอนสุภาพนะคะ เขาบอกว่า 1 วรรคหนึ่งแบ่งออกเป็น3จังหวะ คือ 3 2 3 หรือ 3 3 3 หมายความว่า8คำ9คำนะคะ เอาต่อนะคะ คำสุดท้ายของวรรคต้อง เอื้อนเสียงให้สูงเป็นพิเศษ นะคะ 3 คำสุดท้ายของบทต้องเอื้อนเสียง ให้ต่ำเป็นพิเศษ สูงบ้างต่ำบ้าง สูงบ้างต่ำบ้างนะคะ เขาบอกว่ามีทั้งสูงทั้งต่ำนะคะ มันต่างกันแล้วใช่ไหมคะ ข้อสี่ลูก ข้อสี่ คำสุดท้ายของวรรค ต้องมีเสียงต่ำเป็นพิเศษเมื่อตะกี้อ่านไปแล้วนะคะ มีอะไรบ้างอะ ไม่คิดซอยมัวคอยดอกไม้ร่วง ได้ไหมลูก คงชวดดวงบุ คงโชคช่วงบุพชาติสะอาดหอม ดูแต่ภูมิรินเที่ยวบินดอม จึงได้หอมอบกลิ่นสุมาลี ต่ำก็ต่ำสูงก็สูง ลองดูสิลูกต่ำบ้างสูงบ้างเห็นไหมคะ ไม่คิดลอยมัว โทษนะคะไม่คิดสอยมัวคอยดอกไม้ร่วง คงโชติดวง บุพชาติสะอาดหอม แต่ดูภุมรินเที่ยวบินตอม จึงได้หอมอบกลิ่นสุมาลี ภุมาริน บุพชาติดอกไม้ภุมาริน แมลงผีเสื้ออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมลูกเที่ยวตอม ดอกไม้อยู่ได้แต่ตอม รอดอกไม้ร่วง นะคะ อันนี้ของกลอนสุภาพลูกนะคะกลอนสุภาพ ต่ำก็ต่ำสูงก็สูงท้ายบทท้ายวรรคท้ายวรรคที่เขาเอามาให้นะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่านได้สองแบบเหมือนกัน นะคะนั่นคือลักษณะของกลอนสุภาพนะลูก ประมาณว่าเป็นลักษณะของกลอนสุภาพ ลองมาดูนะคะ ทีนี้การอ่านอะไรลูก เรามาดูการอ่านกาบยานี11กันบ้างนะคะกาบยานี11เขาบอกว่าแบ่งจังหวะการออกเสียงหน้า5คำเป็น2จังหวะก็คือ2 3ใช่ไหมคะ แล้วก็วรรคหลังเนี่ย6คำแบ่งเป็น3 3หมายความว่ากาบยานี11นี้มี11คำ หน้า5 2 3หลัง6วรรคหลัง6ก็คือ3 3 6คำ นะคะ คำสุดท้ายวรรคที่2เฉพาะที่เป็นที่มีเสียงจัตวาลูกเฉพาะที่มีเสียงจัตวานะต้องเอื้อนเสียงให้สุดเป็นพิเศษ เห็นไหมคะแต่ละกลอนไม่เหมือนกันแต่ละบทร้อยกรองแต่ละชนิด ในกรณีที่มีคำว่ามากพยางค์เกินพยางค์เกินออกมานะคะ พยางค์เกินออกมา ต้องรวบเข้าด้วยกันคำคำนั้นนะคะต้องรวบเข้าด้วยกัน นะคะก็รวบเข้ามามีคำอะไรบ้างนี้ มัสมั่นแกงแก้วตาหอมอีรารสร้อนแรงชายใดได้เคลื่อนแคลงแรงอยากให้ไฟฟันหา คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา คล้ายๆนะคะเอาคล้ายๆไม่รู้ว่า หน้า5หลัง6ลักษณะแบบนี้ก็คือมี2ลักษณะที่เราอ่านได้ก็คืออ่านธรรมดากับอ่านเป็น ทำนองสนอนะคะอ่านธรรมดากับทำนองสนอ ทีนี้มาดูอะไรอีกมีอะไรอีกคะมีโครงอีกเยอะนะคะเพราะว่ามีเยอะให้เรียนได้รู้ว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะลูกนะคะทีนี้การอ่านโครงสีสุภาพก็เหมือนกันเขาบอกว่าให้อ่านทอดเสียงให้ตรงตามจังหวะของแต่ละวรรค อ่านทอดเสียงตรงจังหวะของแต่ละวรรคนะลูก เห็นไหมคะ อ่านโครงสุภาพ อ่านยังไงอะลูกโครงสุภาพทอดเสียงตามจังหวะนั้นลองดูซิ คำท้ายของวรรคมีจักรวาอันนี้ไม่ต้องหรอกเพราะว่ามันเอื้อน หลังบท ไอ้นี่ค่อยศึกษาไปแต่ว่าเอาวิธีการอ่านก่อนนะคะดูซิ อ่านก็บอกว่าอ่านให้ทอดเสียงไปตามจังหวะของวรรค อ่านทอดเสียงให้ตรงตามจังหวะของวรรคลองดูที่ อยุธยายศลมแล้ว ลอยสวรรค์ลงลือ สิงหาปรางรัฐบันเจิดจ้า บุกเพลงพระหาดสวรรค์ศาสตร์รุ่งเรืองแง ยังอบายเบิกฟ้าผุดพื้นใจเมือง อ๋ออ่านทอดจังหวะไปตามจังหวะของแต่ละวรรคนะลูก โครงยากนะลูกโครง อยุธยายศลมแล้วลอยสวรรค์ลงรือ สิงหาดปรางรัฐบันเจิดลา บุญเพลงพระหาดสวรรค์ศาสตร์รุ่งเรืองแง บังอบายเบิกฟ้าผุดฟื้นใจเมือง เห็นไหมคะคล้ายๆกัน เห็นไหมคะลักษณะจะคล้ายๆกันกับไม่ว่าจะเป็นการอ่านโครงกล่าวฉันกลอนก็แล้วแต่นะคะมีสองลักษณะคือเราอ่านแบบทอดเสียงธรรมดาแต่ทอดไปตามจังหวะของบทร้อยกรองนั้นแล้วก็อ่านเป็นทำนองสนอนะคะเนี่ยการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วร้อยกรองนะคะจะมีลักษณะแบบนี้เราได้รู้ว่าร้อยกรองอ่านออกเสียงอย่างไรแบบไหนนะคะให้รู้ไว้แล้วก็การอ่านแบบร้อยแก้วก็คืออ่าน ความเรียงเราก็ต้องเว้นวรรคอ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ มีลักษณะของการอ่านภาษาไทยต้องศึกษาเรียนรู้นะ ไม่ยากนะลูกไปอ่านเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเนื้อหาจะซับซ้อนนิดหนึ่งบางคนจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะเอาทีนี้มาดูงาน นะคะมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า13ในหนังสือแบบฝึกหัดที่ครูดูนะคะหน้า13นะคะหน้า13ในหนังสือแบบฝึกหัดเขียนแบ่งวรรคตอนในการอ่านแล้วอ่านออกเสียงบทร้อยกรองต่อไปนี้ให้ครูฟัง และให้ครูประเมินผลการอ่าน อ๋อ ไม่ต้องอ่านให้ครูฟังหรอกนะคะเพราะเราเรียนออนไลน์แบบนี้เจอกันครูก็สอนใหม่สอนเพิ่มเติมทบทวนให้อยู่แล้วเอาเป็นว่าแบบฝึกหัดหน้านี้น้องแค่ขีด เครื่องหมาย ทับเครื่องใช้เครื่องหมายทับขั้นวรรคตอนที่อ่านนะคะ เช่น ภาษาในปัจจุบันมีปัญหา เมื่อฟังคนพูดจาและปราศัย ทีนี้วิธีขีดนะคะว่าภาษาในน้องก็ขีดเลยปัจจุบันขีด มีปัญหา เมื่อฟังคนแล้วก็ขีดเครื่องหมายทับพูดจาขีดและปราศัย ลักษณะแบบนั้นนะคะ คือน้องแค่ขีดง่ายๆนะคะแค่ขีดแบ่งวรรคตอนนะคะ ง่ายๆวันนี้งานเดี๋ยวเจอมาค่อยอ่านกัน ค่อยปฏิบัติอ่านจริงๆกันนะคะป.6 ตั้งใจนะคะเบาๆแค่ขีดวรรคตอนให้ถูกต้องแค่นั้นลูกหน้า13นะคะแล้วส่งมาแล้วก็อ่านกลุ่มข้างล่างเนี่ยใช้เกณฑ์อะไรประเมินนี่ไม่ต้องนะลูกแค่ขีดบทร้อยกรองเท่านั้นแบ่งวรรคตอนค่ะงานของป.6 คาบนี้เบาๆนะคะส่งงานกันมาด้วยนะคะสู้ๆทุกคน ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ